สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดสุวรรณบำรุงราชวรารามตั้งอยู่ที่ริมถนนคลองเก้า ตำบลบึงทองหลาง จังหวัดปทุมธานี เป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี คนนิยมเข้าไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีทั้งไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ
ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ
และมีพระนอนด้วยค่ะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
นี่หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงพ่อนอพระหลวงพ่อนอนทรัพย์มงคลค่ะ
มีพระพิฆเนศองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านนะคะ ทุกคนสามารถไหว้ขอพรได้บริเวณวัดมีการจัดแต่งด้วยดอกไม้สดและดอกไม้แห้ง สวยงามเหมาะแก่การไปเที่ยวไปเซลฟี่ ไปเช็คอิน ไปถ่ายรูปนะคะวัดที่ตกแต่งสวยมาก มีรูปสัตว์ต่างๆ ต้นไม้ มีหลวงพ่อทันใจนะคะ สามารถขอพรได้ มีจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินหลายๆที่นะคะ วัดตกแต่งสวยมาก ดอกไม้แห้ง ดอกไม้ปลอมก็สวย มีที่ให้นั่งถ่ายรูป มีจุดถ่ายรูปสวยๆหลายจุดมาก
เขามีสตรอเบอรี่ด้วย
จุดนี้มีสตรอเบอรี่ด้วย มีสวนสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ กำลังออกลูกแดงเลยค่ะ มีบ่อเลี้ยงเต่านะคะ มีเต่าหลายตัวมาก มีน้ำตกด้วยนะคะ เป็ดน้อย บ่อปลาคาร์ฟค่ะ ปลาคาร์ฟมีหลายตัวมาก น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็เป็น signature ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือที่นี่มีปลาช่อนอเมซอนนะคะ ที่ใครๆมาต้องมาให้ปลาช่อนอาหารปลาช่อนอเมซอนทางวัดจะจัดเตรียมปลาทู ผูกใส่ไม้และให้เราหย่อนไปให้ปลาช่อนอเมซอนกินก็ถ่ายรูปกันนะคะ ปลาช่อนอเมซอนมีหลายตัวมาก ตัวใหญ่มาก ตัวหนึ่งก็ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะคะ มีสองบ่อด้วยกัน ใครผ่านไปก็อย่าลืมแวะไปให้อาหารปลาช่อนอเมซอนนะคะ หรือเรียกปลา Navigator ไม่ใช่สิ ปลาช่อนอเมซอนค่ะ แล้วก็ใครอยากสะเดาะเคราะห์ก็มาลอดอุโบสถสะเดาะเคราะห์ได้นะคะ วันนี้ก็ขอพาเที่ยวแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ